คำเตือน คลิปนี้จัดทำมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำการพนันเป็นสิ่งที่ไม่ดี โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ ก็อยู่กับเน้นฝากอีกเช่นเคยนะครับท่านผู้ชมก็เตือนนะคลิปนี้จัดทำมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 20 ปีนะครับควรได้รับคำแนะนำนะ ไม่แนะนำให้ทำตามเด็ดขาดเลยนะ มาท่านผู้ชม 7 9 นะ 8 เลยนะครับท่านผู้ชม ปิงปองเลยหรือเปล่าท่านผู้ชม ปิงปองเลยหรือเปล่าครับ อ่ะอยู่ที่น้ำเงินนะไม้นี่นะอยู่ที่น้ำเงินเลยครับ เบาๆได้ใจความเลยหรือเปล่า มา ค่อยๆจิบไปก่อนท่านผู้ชมค่อยๆจิบไปก่อนนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าจะรอดหรือเปล่านะ มี9กับ4นะครับ กงกง โบ๊ะมาโอ้โหเหลือ6ครับ เหลือ5กงกงเข้าไป อ๋อสวยงามนะครับ สวยงามนะครับไม้นี้สวยงาม ก็ไปต่อเลยไหม แดงครับท่านผู้ชม จัดไปนะครับจัดไป มาหรือเปล่าท่านผู้ชม9กับ6นะกงคุณใบปะ โบ๊ะมาโอ้ กงกงเข้าไป อ่ะสวยนะครับท้ายเกม <laughs> ท้ายเกมนะครับท้ายเกม ก็ย้ำไปที่น้ำเงินอีกทีแล้วกันงั้นนะ อ่ะลองเน้นๆดูนะครับไม้นี้ลองเน้นๆดูนะ มาดูว่าจะแจ่มหรือเปล่านะครับท่านผู้ชม มาดูว่าจะแจ่มหรือเปล่านะครับจะแจ่มหรือเปล่า ว่ายังไงครับท่านผู้ชม3กับกงเปิด5เปิด6มาที่3แต้มคู่กงไปก่อนไหม โอ้โหเขา6นะครับรอดหรือเปล่าเนี่ยเปิด5เปิด6มา โอ้โหทายเกม2เปิดติดครับท่านผู้ชม ใจที่แดงเลยแล้วกันไม้นี้ อ่ะปิดเกมนะครับท่านผู้ชมไม้นี้นะ ปิดเกมนะครับ 2K พอ แค่นี้ ไม่มาก็แยกย้ายครับท่านผู้ชม ไม่มาก็แยกย้ายไปเลย แต่คิดว่ามันต้องมาแล้วล่ะ ไม่น่ามีปัญหานะครับไม้นี้ ใช่หรือเปล่า7กับกง โอเค ขอแค่2โอ้โหเรา9เลยท่านผู้ชมเรียบร้อยครับแยกย้ายแค่นั้น สวยๆเลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ สำหรับนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ยังไงขึ้นหรือยัง แต่ขอย้ำอีกทีนะครับไม่แนะนำให้ทำตามเด็ดขาดเลยนะ ผู้ชมที่มีอายุตั้งแต่20 ปีควรได้รับคำแนะนำนะไปขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ